สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมีภารกิจกับการเก็บไข่หอยเชอรี่ สีสวยๆนะคะ มาทำปุ๋ยน้ำชั้นดีไว้ใส่ข้าว ไม้ดอกไม้ประดับในสวนในนาของยายค่ะ หน้าเคี้ยวขจีมีศัตรูคอยกัด นี่ไงคะ ไข่หอยเชอรี่ ไข่เขาจะออกฟักออกมาเป็นตัวนะคะ ข้าวยายไม่เหลือแน่ๆ กัดและกินไม่ให้เหลือ ยายต้องคอยเก็บไข่เขาออกมาทำปุ๋ยน้ำชั้นเลิศ มาค่ะ เก็บกันวันนี้จะได้กี่พวง สีสวยมากเลยค่ะ สีแดง สีชมพูนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นข้าวจะตายนะคะ แล้วก็หาต่อไป ดูกันชัดๆ จะๆ สวยมากเลยค่ะ แต่อันตรายเยอะ มาค่ะ ดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำชั้นยอดของยายกัน ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องเตรียมกากน้ำตาล ซึ่งมีความเหนียวหนืดต้องใช้น้ำในการทำละลาย คนให้กากน้ำตาลละลายออกมาเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ นำไข่หอยเชอรี่ลงไปในขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่น้ำที่ละลายกากน้ำตาลลงไปในขวดให้หมดนะคะ ให้ท่วมกับไข่หอยเชอรี่นะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ปิดฝาไว้ทุก 2-3 วัน ก็ต้องคอยเปิดนะคะ ไม่งั้นขวดระเบิดเพราะข้างในเป็นแก๊ส นี่เป็นขวดเก่าที่ทำไว้แล้วนะคะ เอามาเปรียบเทียบให้ดู แล้วทุกๆวันยายก็จะต้องไปเก็บไข่มาใส่ขวดแบบนี้เช่นเดิมนะคะ ประโยชน์ของปุ๋ยน้ำสูตรไข่หอยเชอรี่ ก็ให้ดูต้นข้าวของยายเลยค่ะ มีความเขียวแต่กอดีกอใหญ่ แล้วก็แข็งแรง ปรับปรุงบำรุงดินด้วยนะคะ เห็นไหมคะในความร้ายกาจก็มีความเป็นประโยชน์อยู่นะ ไข่หอยเชอรี่ค่ะ สำหรับภารกิจของยายวันนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งวัน การปลูกข้าวของยายก็ดำเนินต่อไป พรุ่งนี้ก็เก็บไข่หอยเช่นเดิม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างนะคะ วันนี้ยายขอลาก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปต่อไปจ้า